สวัสดีครับเนาะผมบ่ได้ เฮ็ดแนวทางฮานอยมา แบ่งปันโดนแล้ว <laughs> นะครับบ่ได้ ปล่อยคลิปแบบนี้โดนแล้วเนาะนะครับ เอามื้อนี้ครับวันที่20 23เนาะ23กุมภาพันธ์2566ครับแนวทางฮานอยเด้อครับเด้อเลข5ตัว นะครับเลขวิน5ตัว78901 78901นะครับ มีเลขเด่นแน่นอนครับ <laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้วยกมาต้องห้าตัวเนาะเลขมี10ตัวกิตติยกมาห้าตัวมันต้องมีแน่นอนแหละนะครับอย่างน้อยๆตัวหนึ่ง บ่บอกจังครับอย่างน้อยๆ3ตัวอยู่ในนี้แหละ ปะโทคือมั่นใจแท้ นะครับ78901เลข8เลข1ครับ8กับ1เด่นแน่นอน นะครับเอ้า8กับ1เด่นแน่นอน ตามสูตรของผมนะ เราฮานอยไหนได้ล่ะนะครับฮานอย พิเศษฮานอยเฉพาะกิจฮานอยปกติฮานอย VIP หรือสิเอาไปฮานอยอย่างอื่นนำก็ได้เพราะว่าสังเกตมาโดนแล้วนะครับ สังเกตมาประจำว่า บางวันมันก็ลอยๆไปหาฮานอยกาชาดฮานอย มันมีจักฮานอยล่ะบัด <laughs> นะครับแต่ หลักๆคือซีนอยที่ผมเว้ามานั่นแหละนะครับผมคำนวณมาจากฮานอยปกตินะครับแต่สามารถเปรียบเทียบได้ทุกฮานอยครับผม นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม